กำลังมองหาบ้านสวยในโซนพระรามสอง ฝากบ้านนี้ไว้เป็นตัวเลือกด้วยนะคะ พร้อมกับเฟอร์นิเจอร์ built-in วอลเปเปอร์ทั้งหลัง แอร์ Daikin Inverter หก ตัว ห้องนอนใหญ่ แอร์ สี่ ทิศทาง ประตูหน้าต่างทุกบาน ติดสัญญาณกันขโมยเรียบร้อย ประตูรั้วแบบอัตโนมัติ ตกแต่งครบ หิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้ทันทีนะคะ ค่าตกแต่งและเฟอร์นิเจอร์แอบกระซิบนิดนึงค่ะ เจ็ดหลักเลยนะคะ ห้องน้ำในตัวทุกห้อง สี่ ห้องนอน สี่ ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องนั่งเล่น หนึ่ง ห้องทำงาน หรือจะใช้เป็นห้องอเนกประสงค์ก็ได้นะคะ ห้องครัว ห้องรับประทานอาหาร หนึ่ง ห้องแม่บ้านพร้อมห้องน้ำเลย จอดรถ สี่ คัน The Grand พระรามสอง ตกแต่งสวยหรูพร้อมเข้าอยู่คุ้มสุดๆ เนื้อที่ แปดสิบจุดหก ตารางวา พื้นที่ใช้สอย สองร้อยเก้าสิบ ตารางเมตร สิ่งอำนวยความสะดวกในโครงการ สวนหย่อมสาธารณะ สนามเด็กเล่น คลับเฮาส์ สระว่ายน้ำ ฟิตเนส สวนพักผ่อน ทะเลสาบ จ็อกกิ้งแทร็ก ซี ซี ที วี รปภ ระบบรักษาความปลอดภัย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ สถานที่ใกล้เคียงที่สำคัญ เทสโก้โลตัสพระรามสอง เซ็นทรัลพระรามสอง โฮมโปรพระรามสอง บิ๊กซีพระรามสอง บิ๊กซีเอกชัย แมคโครบางบอน ตลาดมีสุข กรมขนส่ง บางขุนเทียน โรงเรียนเลิศหล้ากาญจนาภิเษก โรงพยาบาลพระรามสอง โรงพยาบาลนครธน โรงพยาบาลบางประกอบเก้าอินเตอร์ โรงพยาบาลบางมด มองหาบ้านสวย รีโนเวทใหม่ พร้อมเข้าอยู่ พร้อมดูแลตั้งแต่ต้นจนจบ งบไม่บานปลาย สบายกระเป๋า คิดถึงลูกตาลนะคะ